สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเยือนไทยกันต่อ ล่าสุดนะครับ นายกรัฐมนตรีเข้าเฝ้าหารือกับมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย พร้อมต่อยอดความสัมพันธ์และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกันในทุกด้าน ด้านซาอุดิอาระเบียย้ำพร้อมลงทุนและอยู่เคียงข้างไทยในทุกโอกาส เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ทำเนียบรัฐบาล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พร้อมคณะเข้าเฝ้าหารือทวิภาคี กับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมาน บินอับดุลอาซิซ อาลซาอุด มกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกพิเศษของการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนายอนุชา บุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยสาระสำคัญดังนี้ นายกรัฐมนตรีซาบซึ้งสำหรับการตอบรับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยอย่างเป็นทางการ และการตอบรับเข้าร่วมการประชุมเอเปกในฐานะแขกพิเศษของไทย พร้อมกล่าวถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และแสดงความยินดีที่มกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียทรงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีย้ำถึงความพร้อมของไทยที่จะทำงานเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างทั้งสองประเทศ โดยยินดีที่ความร่วมมือทวิภาคีในทุกด้านมีความคืบหน้าและมีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างกันในทุกระดับ มกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งซาอุดิอาระเบียมีพระราชดำรัสตอบว่าระหว่างที่นายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาได้หารือในประเด็นต่างๆและมีการทำข้อตกลงที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญซึ่งผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างกันจะทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันอีกมาก โดยซาอุดิอาระเบียให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และความร่วมมือในด้านต่างๆกับไทย อาทิการลงทุน สาธารณสุข และโครงสร้างพื้นฐานเป็นต้น ทั้งสองฝ่ายได้หารือและติดตามผลการดำเนินการขับเคลื่อนความสัมพันธ์และการส่งเสริมความร่วมมือในสาขาที่มีศักยภาพ ระหว่างกันดังนี้ ด้านความร่วมมือทวิภาคี การเชิญซาอุดิอาระเบียเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ในฐานะแขกพิเศษ โดยเห็นถึงการมีบทบาทที่สร้างสรรค์ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และเป็นการแสดงถึงความจริงใจของไทยที่จะร่วมส่งเสริมความร่วมมือทั้งในกรอบทวิภาคีและพหุภาคี ที่ไทยสามารถเป็นหุ้นส่วนของซาอุดิอาระเบียในภูมิภาคได้ โดยต่างยินดีที่ไทยและซาอุดิอาระเบีย มีการเยือนระดับสูงอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา รวมถึงการจัดทำแผนการขับเคลื่อนและส่งเสริมความสัมพันธ์ทวิภาคีไทยซาอุดิอาระเบีย และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทย เพื่อเป็นรากฐานในการดำเนินการส่งเสริมความร่วมมือและเป็นกลไกติดตาม ซึ่งผู้นำทั้งสองขอให้นำแผนดังกล่าวไปปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด ด้านเศรษฐกิจไทยย้ำความพร้อมที่จะสนับสนุนในด้านความมั่นคงด้านอาหาร สาธารณสุข อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ต่างๆในซาอุดิอาระเบีย รวมถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนที่ไทยพร้อมร่วมมือในด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะข้อริเริ่มซาอุดิอาระเบีย ตามวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบีย สองพันสามสิบ ซาอุดีสีเขียวและตะวันออกกลางสีเขียว และการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี ของไทย โดยซาอุดีให้ความสำคัญกับการลงทุนในไทย ซึ่งด้วยวิสัยทัศน์ซาอุดิอาระเบียจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับประเทศไทย และภาคเอกชนของไทย ในการส่งเสริมการค้า การลงทุนให้เกิดผลเป็นรูปธรรม โอกาสนี้ไทยและซาอุดิอาระเบียยังเห็นพ้องส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงาน โดยไทยพร้อมร่วมมือกับซาอุดิอาระเบียขับเคลื่อนความร่วมมือตามเอกสาร White Paper ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมโดยเร็ว และในด้านแรงงานทั้งสองฝ่ายมุ่งกระชับความร่วมมือ โดยซาอุดิอาระเบียมองว่าแรงงานไทยถือเป็นแรงงานที่มีฝีมือติดอันดับต้นๆของโลก พร้อมได้เชิญชวนแรงงานไทยให้ไปทำงานที่ซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะมีโอกาสที่ดีสำหรับแรงงานไทยอีกมาก ด้านสังคมและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชน ไทยยินดีที่จะเดินทางไปมาระหว่างกันมีความสะดวกยิ่งขึ้น ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ขอบคุณฝ่ายซาอุดิอาระเบียสำหรับทุนการศึกษาประจำปีแก่นักเรียนและนักศึกษาของไทย หวังว่าจะมีความร่วมมือกันมากขึ้น พร้อมได้กล่าวเสนอให้มีการส่งเสริมความร่วมมือด้านอาชีวศึกษา ในสาขาอาหารและโภชนาการ หรืออาหารอาลาน การเกษตร ปิโตรเคมี การก่อสร้าง และอุตสาหกรรมการผลิต ภายหลังจากการหารือข้อราชการ นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลเชิญ มกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ทรงเป็นสักขีพยาน ร่วมในพิธีแลกเปลี่ยนเอกสาร จำนวน ห้า ฉบับได้แก่ หนึ่ง ข้อตกลงความร่วมมือด้านพลังงาน ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย กับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย สอง บันทึกความเข้าใจการจัดตั้งสภาความร่วมมือซาอุดิอาระเบียไทย สาม บันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือด้านการท่องเที่ยว ระหว่างกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาแห่งราชอาณาจักรไทย กับกระทรวงท่องเที่ยวแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย สี่ บันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านการส่งเสริม การลงทุนโดยตรง ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย กับรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และ ห้า บันทึกความเข้าใจ ระหว่างองค์กรกำกับดูแลและต่อต้านการทุจริต ราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ราชอาณาจักรไทยว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ณ โถงตึกสันติไมตรี ก่อนเข้าร่วมงานถวายพระกยาหารค่ำ รับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยอย่างเป็นทางการของมกุฎราชกุมาร และนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย หลังยุติความสัมพันธ์กันมากว่า สามสิบ ปี ซึ่งการประกาศลงทุนในไทย การเปิดรับแรงงานไทย และการร่วมมือในโครงการสำคัญสำคัญในซาอุดิอาระเบีย จะช่วยเสริมสร้างเศรษฐกิจและบทบาทของไทย ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก รวมทั้งจะเพิ่มโอกาสการค้าการลงทุนของไทย ในตะวันออกกลางมากขึ้นครับ